สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉัน นางสาวศิริยากร กิตติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ดังนี้ค่ะ
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.นายคเชนทร์ ปิยภกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาววิลาวัลย์ ศรีหาเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดนครพนม ครั้งที่ 4 ณ โรงแรมไอโฮเทล จังหวัดนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผน และขับเคลื่อนงานด้านคนพิการให้ดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 11:30 น.นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรม สวมผ้าไทย ใส่ผ้าซิ่น กินข้าวปิ่นโต ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย อีกทั้งรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก สร้างความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ สวมใส่ผ้าไทยและร่วมกิจกรรมดังกล่าว วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 11:30 น.นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรม สวมผ้าไทย ใส่ผ้าซิ่น กินข้าวปิ่นโต ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย อีกทั้งรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก สร้างความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ สวมใส่ผ้าไทยและร่วมกิจกรรมดังกล่าว วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดนครพนม ครั้งที่ 1/2 2567 โดยมีนางรณิดา เหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการดังกล่าว ณ ห้องประชุมมรุกขนคร ชั้น 2 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม เพื่อทำหน้าที่ประสานนโยบาย แผนงาน และสนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เวลาต่อมา 13:30 น.นางโสภา เกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมกรม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ครั้งที่ 2/2567 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม และตามนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติ ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมกรม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 7:30 น.นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระอุปคุต งานนมัสการพระธาตุพนม ประจำปี 2567 ณ บริเวณท่าด่านศุลกากร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น และส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม ให้เป็นที่รู้จักยิ่งขึ้น ทั้งนี้ งานนมัสการพระธาตุพนม มีชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม และเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีดังกล่าว ต่อมา เวลา 15 นาฬิกา นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการพระธาตุพนม ประจำปี 2567 ณ ศาลาตรีมุข วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งงานนมัสการพระธาตุพนม มีกำหนดจัดงาน 9 วัน 9 คืน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เดินทางมานมัสการพระธาตุพนม เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต รวมทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น และส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ให้การต้อนรับและร่วมพิธีดังกล่าวด้วย
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ